สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับวันนี้ครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ครับพี่น้องครับโอ้วันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 นะครับภาคอีสานของเรานะครับราคาปรับพุ่งนะครับอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับขึ้นหลายจังหวัดครับภาคอีสานเราแตะทะลุกิโลกรัมละ 13 บาทเลยครับพี่น้องครับ ช่อง BanBan OnTour นะครับขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับที่รับชมให้กำลังใจ ช่อง BanBan OnTour โดยตลอดมาครับ พี่น้องครับมาดูไร่ละ 1,000 บาทครับหลังจากที่มีการประชุมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะครับรอการพิจารณานะครับว่าจะได้ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนหรือจะได้ไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนครับ หลังจากการประชุมนะครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับเห็นด้วยกับการฟื้นโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เพราะหากช่วยเหลือไร่ละ 500 บาทต่อไร่ตามที่มีการพูดมาก่อนหน้านี้ครับพี่น้องครับสมมุติว่าชาวนามีที่นา 8 ไร่ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเพียง 4,000 บาทต่อครัวเรือนเท่านั้นแต่หาก 1,000 บาทต่อไร่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 8,000 บาทต่อครัวเรือนและไม่ติดใจที่ลดจำนวนไร่จาก 20 ไร่เหลือ 10 ไร่ต่อครัวเรือนเพราะชาวนาส่วนใหญ่เป็นรายย่อยก็จะมีที่ดินเฉลี่ย 15-20 ไร่ซึ่งตามไทม์ไลน์เรื่องดังกล่าวจะเข้าสู่พิจารณาของคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติในวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้ก่อนเสนอครม.เคาะในสัปดาห์ถัดไปซึ่งนายกสมาคมชาวนาเห็นว่าต้องให้มีผลย้อนหลังฤดูการผลิตนี้ด้วยเพราะหลายพื้นที่ได้เก็บเกี่ยวข้าวกันไปแล้วครับพี่น้องครับต้องรอรุ้นอีกว่าจะได้ไร่ละ 1,000 บาทหรือไร่ละ 500 บาทครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิสดวันนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสุดปลื้มนะครับราคาข้าวดีนะครับพุ่งอย่างต่อเนื่องนะครับราคาข้าวหอมมะลิสดครับพี่น้องครับภาคอีสานบ้านเราครับสัปดาห์นี้นะครับราคาข้าวปรับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์วันนี้ครับราคาปรับขึ้นอีกครับพี่น้องครับ จังหวัดที่ปรับราคาข้าววันนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดขอนแก่นจังหวัดยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ครับส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 13 บาทครับอยู่ที่อำเภอเสลภูมิเด้อพี่น้องครับ ครับก็ดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิตามข้อมูลสมาคมโรงสีข้าวไทยครับวันนี้นะครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินะครับนาปี 67/68 ครับข้าวสดครับวันนี้นะครับราคาปรับขึ้นนะครับหลายจังหวัดภาคอีสานบ้านเราครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาท 70 ตังค์ถึง 13 บาทครับจังหวัดนครราชสีมารับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาท 40 ตังค์ถึง 13 บาทครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับรับซื้อกิโลกรัมละ12บาท50ตังค์ถึง13บาทครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อกิโลกรัมละ12บาท20ตังค์ถึง12บาท80ตังค์ครับจังหวัดยโสธรครับรับซื้อกิโลกรัมละ12บาทถึง12บาท50ตังค์ครับจังหวัดอุบลราชธานีครับรับซื้อกิโลกรัมละ12บาทถึง12บาท60ตังค์ครับจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อกิโลกรัมละ12บาทถึง12บาท50ตังค์ครับจังหวัดสุรินทร์ครับรับซื้อกิโลกรัมละ12บาท70ตังค์ครับ ครับราคาข้าวหอมมะลิ105ปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีทองของข้าวหอมมะลิครับราคาปรับขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับเริ่มเก็บเกี่ยวใกล้เสร็จเกือบหมดแล้วครับราคาก็ยังขึ้นดีครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้าวันนี้ครับก็มีการปรับขึ้นเช่นกันครับความชื้นที่ 25% ครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 7,800 บาทถึง 8,200 บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตันจังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 8,300 บาทถึง 8,700 บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตันจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 8,300 บาทถึง 8,700 บาทต่อตันจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันจังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตันจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตันจังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 8,300 บาทถึง 8,700 บาทต่อตันจังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 8,300 บาทถึง 8,700 บาทต่อตันจังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันส่วนความชื้นของข้าวเปลือกเจ้า 15% นะครับช่วงในการรับซื้อนะครับตันละ 8,900 บาทถึง 10,200 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ครับก็ราคาข้าวสดไปแล้วนะครับมาดูราคาข้าวเปลือกแห้งนะครับนาปี 67/68 ครับที่พี่น้องเก็บเกี่ยวแล้วตากนะครับก็ความชื้นที่ไม่เกิน 15% ครับข้าวหอมมะลิ105นะครับจังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 14,000 บาทต่อตันจังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 14,900 บาทถึง 15,200 บาทต่อตันจังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 14,200 บาทต่อตันจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,800 บาทต่อตันจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 15,000 บาทต่อตันจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,000 บาทต่อตันจังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 14,700 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 13,600 บาทถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 14,100 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 13,300 บาทถึง 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 15,100 บาทถึง 16,300 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,300 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 14,500 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,100 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตัน ครับก็ดูราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปี 67/68 ครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ไม่เกิน 15% ครับ จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 11,700 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 13,400 บาทถึง 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 12,600 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 12,200 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 12,600 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปี 67/68 ครับพี่น้องครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 11,800 บาทถึง 13,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,100 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 9,500 บาทถึง 1,300 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 13,400 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,200 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดเชียงใหม่รับซื้อตันละ 13,160 บาทต่อตัน จังหวัดน่านรับซื้อตันละ 11,030 บาทถึง 11,200 บาทต่อตัน มาดูรายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละครับ นาปี 67/68 ครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดเชียงรายรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,290 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 11,800 บาทถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 9,500 บาทต่อตัน ช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกดีนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สดใสนะครับ ข้าวดีราคาดีนะครับ มีความสุขครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ